เอาเนาะต่อไปเป็นมหาผลเนาะ มหาผลมีหกสิบพระคาถา ต่อจากนี้ ในหมวดมหาพลมหาพลแม่นดงไม้พลนาป่าไม้ใหญ่มหาพลแม่นป่าไม้ทางเข้าอันป่าเขา พามันลุกแต่เช้าได้จ่าต่อพระฤาษีในวอนองค์หมูนี้บอกเที่ยวทางดันจนไปถึงเจ็ดคันหิมวันประเวทอยู่พระฤาษีบอกให้หัวจ่าแจ้งสุประการ พาฤาษีก้าวตานเขตบอกมักคาว่าต่อแต่นี่มีผู้ผาเวทระวังก็นั่งล้อมมีแต่จอมเข่าคันตันตาอันนั้นเลขอันนั้นตั้งมึนตื้อเต็มไปด้วยนันงนหินละ เลาะไปด้วยห้อมห้วยเหวลึกเรียงลำดับดูดังเป็นทางลับที่ด้านดงแดนไม่สัตว์ในไพ่เมยมาที่มีเมยมองมังมีนานาประหลาดลำมีงูเลื้อยกะเลียบคา มีผีผู้ใหญ่ห่วยรักษาด้านแดงหลวงไปบอกเอ้ยเที่ยวดงที่อาจเท ว่ามวย มีภูเขาเป็นห่วยลาชนแดนฟางวงกว้างฟันมังมาประสงค์ใส่นั้นซอกกินดินระยะวังนั้นขาดผู้สัญจรบ่มีคนเที่ยวทางจอดใจที่เดินได้ มีแต่สาขาไม่กะไผ่มันมืดหมอกมีนางเครือสอดเกี่ยวกะเขียวมัวดังข้าม ให้ไปเห็นขมาข้ามควันสั้นสยกยองมองบ่เห็นสุริโย มืดบนเด่นแจ้งหิมะลงบ่มีแห่งปัตตภีซื่นชมสัวมูไม่ตาต้นกะสูงสั้นว่าซอสา ดูสง่าเลิศล้ำที่หมอกหัวห้วยหำยามวิวาโยพาติอ่อนอ่อนเอ็นอยู่ดูนังดงดอยดาวตาวเตยเดียระดาดนกกระจาดมูไม่ที่มีแท้นั้นมากหลาย กุกเกวยเกี่ยวแก้มกิ่งเครือมันโดงนั้นมีทางเลาะแต่ยืดเย้าข้าวยืนเชิญความเดินดงดันกระสมดอยดวงดอกกันมันคิดทอดสู้ไว้ดูได้มูมาเลี้ ง มุมตรงนั้นที่พออากาศแจ้งเป็นตรงที่ลงเหลียงเป็นมาลงงงเงียบดงปนานกลาง ภูมิสถานมันนั้นที่มีกวางงัวป่าล้อลงมาเรียบยายที่กินยา ป่าขมอพามเออ นอนอ ทงกาว่าเป็นทงแท้แต่เป็นป่าสาขาเอินพามเดินไปตรงกับไฟติดไฟอุดรสร้างพอเมื่อจบบอนบันหรือสีกอดแถลงไขตาพามเลยลาไปจากปลือสีเท่าเอาปลาผลไม้นั่นยัดใส่ถุงลอยพามใบเอาไม่เท่าลาแล้วก็เราเดือนโคกก็เป็นโคกเงินเงินตาพามยางจนเทสัตสะบัดไปสะบัดมาแข่งกางูโกงเบ็ดเตดงดันดาวคิดถึงข้าวที่เดินยางเอาเมียน้อยแนบข้างมันแสนตัน นกอุลา นี่ละเนอเป็นว่าตันกลุ่มบางตาปจาลาดดุดดังมุ่งมันกังบังไว้บ่อยเห็นเว้นแต่ผู้เพิ่นได้กับบรรลุอาริยะจึงมามัวเมากามจากหนึ่งก็จึงจ้อปาตาตนเน่านี้ยอมมัวเมาด้วยกิเลสบ่จากทุกขเวทโอนั้นเมาได้ตั้งแต่กามอุปมา คือดอกบัวอยู่ในน้ำป่าเต่าคอยแต่กินบ่อาตีใบโซรับตุริโยใด อุปมาคือท่ามเท่าเอาเมียสาวมันแสนยากถือผู้หญิงสวงใจที่จำให้นางเฮือนหากบ่มีพวกเพื่อนเดินเปียวคนเดียวเที่ยวที่มาวันโลกสิพักบ่ไว้เมืองบ้านเล่นเต่าเตยต้นสนสนกิ่งเครือไว้มันมามัดมุงที่หมอมุงอันเบิดมุงฝูงตะลุงคนเท่าตนเต็มเต็มใจเที่ยวหากินมากมายอยู่ในดาว ว่าดานโด ยนอ หน่อยนึงตกล้นตึงลิงเห็ดล้นลงเด่นพามก็เก็บมากินเลือนลิ้นเล่มหลอนเก็บกินท่อห้องทองสมองมึนแก้เมื่อยเน็ดเมื่อยอิดเมื่อยหน้าตาเท่าอ่อนแห้งบามก็ยองยังยินคือปีปงคางอันทางหลอดขอนลอดไม่ใจละห้อยอันห่วงเมีย มองหรือฝูงสัตว์เถื่อนสัตว์ป่าคณะนกงอยกกขันต้องที่คำแรงกี้คอย มองให้ดอยควงขันตันตาบอนที่ยางตั้งแห่งขับแคบคอยเป็นหน่วยหอมผา ได้ยินเสียงไก่ฟ้าห้องทรงอัศนัยมาอยู่ลากะตาขันแขกเขียวขันโก จากบุญนา มันมี สัวที่ง้อยคอ มีกูกูนี่หนอปฏิปักเข้าป่าไม่หันไปกวางปูเดียวไปหอดทางโคตรเดียวสามแยกยืนงงกลัวจะหลงทางเดินแยกหัวเลี้ยวซ้ายตัดสินใจไปหน้าตามทางเส้นซื่อคือที่สมมาตรมุ่งมโนตั้งกันเทียงตรงหน่อยหนึ่งตรงหัวทงดงใหญ่พระลานนี่ได้ยินเสียงยูเย้าแววเสียงประตุงสู้มองดูตาวันคายไก่เอียงเบี้ยงบายกายได้สามที่ห้ามาเร็วคำจวนมองเห็นคอลี้ลับกะเหลี่ยมลงขี้คอยพามก็ตามองจริงที่เป็นจริงหรือว่าบอบองเลยที่ว่ามันไกลตลาดกว้างกว่าตูน คงจะเป็นสลาเจ้าสันดอนซุ่มปนวดพระรับกับปวดเจ้าเจ้าพอปานทำนั้นใจหนองพอทำตองบ่ท่านแลหัวใจเต้นตึงตึงเดี๋ยวนี้กำลังตึงแต่ตะวันคำคอยมาที่หน่อยสิเต้ามา ลูกกับแม่อยู่พร้อมเพียนดังเสมอตาดอกโยมเอ้ยเวลาเดินไปขอยานมาสมหมายไว้ พอจิตใจผู้ยิ่งมีหน่วงแหนขีตานีจิตในห่วงโลกีบ่ท่านลูกได้ที่เอาให้ดังปาสูงเออในคืนนี้กูควรเศร้าวงกดกันเองนอนในท่าเพราะว่าเลวถิ่มยามวางหมอนนอนอยู่ในภูผากึ่งหินอักธรรมเสียงพึ่มทำทำเท่าง้อยงมมันจมหน่อยนึงคนโกเกกันดังเท่าพัวพัวเอาละน้องปอตู แม่ตู้ มีหกกับเออแม่ตู้มหาพลมีหกสิบปากกาตาทวนทวนสิย่อมู นดาวายโล นอ นอ